ลุมมาเลย
เฮ้ยมันไม่ใช่ของจริง
เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อนผมไม่ได้อะไรกับพี่นะ
แม่งทำให้กลัวแม่งเอางี้เหรอ
เฮ้ยพี่เฮ้ย
เอาอะไรเอาอะไร
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่
เรียกกูน้องเหรอเมื่อกี้ฮะ
อย่าค่ะอย่าโอ๊ยมานี่นี่อย่าทำอะไรน้องกระต่ายเลยนะคะ ถือว่าขอร้องแล้วค่ะอย่าทำอะไรเลยนะ
ช่วยผมด้วยครับลูกพี่พรทิพย์คือผมอะยังไม่ทำอะไรเขาเลยอะอยู่เขาเข้ามาหาผมเฉยเลยครับ
ตายแล้วโอ้ย
ช่วยผมด้วยนะครับคุณพรทิพย์
เฮ้ยป้า แก่ๆอย่างป้าเก็บแรงไว้เยี่ยวเหอะนะเรื่องนี้มันเรื่องของเด็กๆมันเข้าใจเปล่า
อย่ามายุ่งเลยนะไม่อยากให้ผู้หญิงโดนลูกหลง
แค้นเนี่ย ต้องชำระ
มาจบเรื่องกันดีกว่า
ทางนี้
อย่างมึงเนี่ยกูไม่ต้องมองก็ได้กูก็ฟาดโดน
เฮ้ยก้าวเจอกันอีกแล้วนะ นายกับเราอะ
เอาเลยไหมล่ะ
มึงเก็บปากไว้พูดดีกว่าเว้ยครั้งเนี้ยกูคืนมึงแน่เพราะครั้งที่แล้วเนี่ย มึงยกพวกห้องมึงอะมาตีห้องกู มึงดูแผลที่มึงทำกูไว้นี่ยังเจ็บอยู่เลย
ตอนนั้นน่ะ มึงก็มากดไลค์น้องโจรี่ ทำให้กูน่ะช้ำใจมากๆกูถึงต้องเอามีดกรีดแขนตัวเอง
อะไรวะ
มึงเห็นแผลนี่ไหมเป็นเพราะมึง
มึงจะพูดมากเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะมากไปกว่านี้
เอาเลยไหมล่ะ
มาที่มึงอะ
มึงเข้ามาสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่รุ่นพี่มึงเหรอโคตรน่ากลัวเลยอะ
ไม่ใช่แล้วรุ่นพี่มึงป่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยงั้นกูว่าวางอาวุธก่อนดีกว่าวะ
เฮ้ย
เลิกทะเลาะก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเขามาเล่นพวกเราอะ แผลเต็มตัวเลยอะ รุ่นใหญ่แน่เลยว่ะ โชคโชนอะ
โหถ้าแผลเยอะขนาดนี้กูว่าน่าจะรุ่นใหญ่น่าดูอะ ของเรามีแค่นี้เว้ย
สู้เขาไม่ได้หรอก
คือพี่ไอ้
ไอ้ก้าว
อะไรวะ
กูว่าที่มันแผลเต็มตัวเนี่ย ไม่ใช่เพราะมันโหดหรือว่ามันรุ่นใหญ่หรอกเว้ยเป็นเพราะว่ามันเนี่ยซุ่มซ่าม ป้ายจราจรแม่งกูคว่ำเลย
แค่เขาจะเดินมาหาพวกเราแค่นี้เละทั้งซอย
เป็นไง
แสบ
อ๋อเราเป็นตัวแสบของสถาบัน
ไม่ลื่นนะแสบ แสบไปหมดเลย
โอ้ เฮ้ยไอ้ก้าวลุกมาเลย
เฮ้ยมันไม่ใช่
พี่เดี๋ยวก่อนผมไม่ได้อะไรกับพี่นะ
แม่งทำให้กลัวแม่งเอางี้เหรอ
เฮ้ย พี่ใจเย็นพี่
เรียกกูน้องเหรอเมื่อกี้ฮะ
อย่าค่ะ โอ๊ยมานี่มานี่นี่อย่าทำอะไรน้องกระต่ายเลยนะคะ ถือว่าขอร้องแล้วค่ะอย่าทำอะไรเลยนะ
ช่วยผมด้วยครับลูกพี่พรทิพย์ คือผมอะยังไม่ทำอะไรเขาเลยอะอยู่เขาเข้ามาหาผมเฉยเลยครับ
โอ้ตายแล้วโอ้ย
ช่วยผมด้วยนะครับคุณพรทิพย์
เฮ้ยป้า
คุณ
แก่ๆอย่างป้าเก็บแรงไว้เยี่ยวเหอะ
ฮะ
นะเรื่องนี้มันเรื่องของเด็กๆมันเข้าใจเปล่า
อย่ามายุ่งเลยนะไม่อยากให้ผู้หญิงโดนลูกหลง
เอา
ป้า
ฮะ
เห็นรอยแผลนี่ไหม ถ้าไม่อยากเจ็บตัวถอยไป
มีทั้งสองคน ยังสู้ของกูคนเดียวไม่ได้เลยกูคนเดียวไม่ได้เลย ฮะ
เฮ้ย
เก่าหน้าวะ
ลูกพี่ลุยมาเลยครับลูกพี่
บอกให้นะ แพ้เหรอ นี่ออกปล้นสะดมมา ก็เลยมีบาดแผลนี้แล้วนี่ หลบกระสุนจากการไปรบ
โอ้
แล้วนี่ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่ว่างๆไง
ทำไมอะครับ
เอามีดไงกรีดโชว์
โอ้โห
แสดงสัญญานุภาพให้กับพวกน้องไง
โอ้โห
เอาไง
แล้วมันขึ้นมาเป็นปูอัดแบบนั้นเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ปูอัดไอ้เหี้ย
มีวาซาบิไหม
แผลเป็น ชิบหายเลยก้าว
อย่าทำอะไรพวกผมเลยครับ
นี่มันรุ่นใหญ่ของจริงเลยนี่หว่า
ของจริงเหรอในเมื่อมึงไม่ต้องไหวมันสายไปแล้วเว้ย
ขอโทษครับ
ถ้าลูกพี่เปิดผมก็เปิด
มึงโดนแน่
พี่เอาไปเลย เอาไปเลยพี่
ไอ้ก้าวมันกัดหูกูแล้ว
ลูกพี่เอาไปเลย
ไม่ไทสันเหรอ
คุณพี่เอาไปให้นะเฮ้ยไอ้รูปรอ มึงยังไงต้องเจอกับกู
เฮ้ย
ไป
มึงตายแน่
โอ้ยเหี้ยตายไอ้สัตว์
ใครทำใครทำ
รู้ป่ะลูกพี่ ผมทำตัวเองครับลูกพี่ พี่เอาเลยพี่เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ก้าวหนีดีกว่าเว้ย
เฮ้ย
ไปหนีดีกว่า
ไป
พี่เอาเลย ไอ้เวทไอ้โอ้ยไป
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า